ในหลักธรรมทั้งมวลที่ พระพุทธเจ้าประมวล มาไว้ สรุปความแล้ว เรียกว่าเป็นสวากขาตธรรม คือธรรมที่พระองค์ท่านตรัสไว้ชอบแล้วเท่านั้น และสามารถจะรับรองผลจากการดำเนินที่ถูกต้องของผู้บำเพ็ญ ที่ให้ชื่อว่านิยานิกธรรม นำความขัดข้องยุ่งเหยิงออกจาก ผู้ปฏิบัติ ตามพระศาสนาคนนั้น ออกได้เป็นลำดับลำดับ ฉะนั้นท่านจึงเรียกว่านิยานิกธรรม เป็นผลสืบเนื่องมาจากการปฏิบัติชอบด้วยสวากขาตธรรม หลักของศีลในครั้งพุทธกาล รู้สึกว่าไม่ค่อยมีมากมายนะ แต่เมื่อมีความ ผิดมากที่แสดงออกทางกายวาจา สำหรับผู้ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้ามีจำนวนมาก เรื่องก็จึงกลายมาเป็นบทบัญญัติ เป็นสิกขาบทขึ้นมาเป็นลำดับลำดับ พระที่ท่าน มีศีลประจำที่เด่นชัด ว่ามี227ข้อ แต่ถ้า จะดูตามหลักของพระวินัย ที่เป็นอนุบัญญัติคือบัญญัติขึ้นทีหลังนั้น จำนวนมากมาย เป็นพันๆนี่คือบัญญัติตามความเคลื่อนไหว ของผู้กระทำผิด และในครั้งนั้น เฉพาะอย่างยิ่งเวลาพระพุทธเจ้าแสดง ธรรมแก่พระปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ไม่ค่อยจะได้ปรารภถึงเรื่องศีลเพราะท่านเหล่านั้นก็ เป็นผู้มีศีลห้าอยู่แล้ว ภายในตัวโดยสมบูรณ์ และท่านก็เป็นนักบวช ตามความนิยมของคนในสมัยนั้น เป็นฤาษีหรือเป็นอะไรก็ไม่ทราบแต่ไม่ได้เป็นเพศพระเหมือนอย่าง พระในพระพุทธศาสนาของเราทุกวันนี้ แสดงถึงเรื่องเบเมภิกขเว เรียกว่าธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ให้เหมาะกับนิสัยของท่านเหล่านั้น ซึ่งมีความละเอียด สมควรที่จะรับธรรมะ ขั้นสูงเป็นลำดับขึ้นไปได้แล้ว จึงไม่จำเป็นจะต้องแสดงอุบายวิธีต่างๆให้ฟังมากมาย เหมือนอย่าง แสดงให้พวกเราทั้งหลายฟังทุกวันนี้ ที่ท่านแสดงไว้ทุกวันนี้มีจำนวนมากและนอกจากนั้นเกจิอาจารย์ ยัง แต่งขึ้นอีกมากมาย นี้หลักธรรมซึ่งเป็นความจริงจริงๆเป็นจะไม่ปรากฏ เพราะ ผู้แต่งก็แต่งขึ้นมากมาย แต่การแต่งสำคัญอยู่ที่จิตใจ ถ้าจิตใจมีกิเลสอยู่แล้วแต่งก็ต้องเพื่อเข้าตัวเสมอ นี่แหละที่จะทำ ธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าให้กลายเป็นของปลอมไปโดยไม่รู้สึก ถ้าจิตเป็นจิตที่บริสุทธิ์ด้วยดีเหมือนอย่างพระพุทธเจ้าและสาวก ท่านแล้ว พูดออกมาคำใดก็เป็นอรรถเป็นธรรมล้วนๆเพราะใจเป็นธรรมอยู่แล้ว ไม่มีการเข้าตัว เหมือนอย่างสามัญชนเรา ธรรมจึงเป็นธรรมล้วนๆไม่ได้มีโลกเคลือบแฝงอยู่ภายในธรรม ที่ท่านแสดงไว้นั่นเลย วิธีปฏิบัติ ในการอบรมจิตใจของเรานี้ โปรดอย่าได้คาดคะเน ในขณะที่ทำ ขอให้ตั้งจิตของเราไว้กับบทธรรมบทนั้นๆและให้รู้กันอยู่ซึ่งหน้า จะปรากฏผลดีชั่วอย่างไรขึ้นมา ก็ให้รับรู้กันที่นั้น อย่าได้คาดหมาย ออกไปสู่ภายนอก จากวงของจิต ที่ทำหน้าที่อยู่กับ อาการหรือบทธรรมนั้นๆนี่แหละชื่อว่า จิตได้วางตนโดยถูกต้อง ผลคือความสงบเยือกเย็นจะค่อยปรากฏขึ้นมา จิต ที่ไม่ค่อยจะได้รับความสุขหรือความสงบ นั้นนอกจากเนื่องจากกระแสของใจ ตัวเอง ซ่านออกไปเกาะเกี่ยวกับอารมณ์ต่างๆ ไม่มีเขตแดน จิตไม่ทรงตัวอยู่ได้ตามลำพังของตน เพราะฉะนั้นในธรรมบทหนึ่งท่านจึงกล่าวไว้ว่านัตถิสันติพลังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบย่อมไม่มี นี่ท่านว่าอย่างนั้น คำว่าความสงบในบทแห่งสันตินี้หมายถึงความสงบโดยหลักธรรมชาติของท่าน จะตัดออกก็ไม่ได้จะเอามาเพิ่มเติมก็ไม่ใช่เป็นหลักธรรมชาติ คือจะกลายจากสันตินั้นไปเสีย ท่านจึงว่าไม่มีความสุขสิ่งใดจะเสมอด้วยความสงบโดยหลักธรรมชาติ คือหมดสิ่งที่เคลือบแฝง โดยสิ้นเชิงแล้ว นี่คือจิตของพระพุทธเจ้าและสาวกท่าน เป็นจิตอย่างนี้ คือสันติอยู่ตลอดเวลา ทั้ง เวลาเข้า ภาวนาทั้งเป็นเวลาปกติ เพราะสันตินั้นไม่ได้ละ บทบาท จากความสงบ อันแท้จริงของตน จิตของเรา ที่ไม่เป็นเช่นนั้น ย่อมมีสูงสูงต่ำต่ำ เวลาสงบก็ต้องมีอาศัย สิ่ง ต่างๆเช่นธรรมะเป็นต้น เพื่อแฝงอยู่ภายในนั้น มีลมหายใจ เป็นอารมณ์ หรือพุทโธเป็นต้น แต่จำเป็นที่เราจะต้องทำเช่นนั้น เพราะเป็นหลักพึ่งพิงของใจ เมื่อใจยังไม่ได้ที่พึ่ง อันสมควรภายในตัวเองแล้วต้องหาสิ่งภายนอกมาเป็นที่เกาะ เหมือนเด็กเดินตามผู้ใหญ่ ถ้าไม่สามารถจะเดินได้ด้วยลำพังตัวเอง ก็ต้องอาศัยพ่อแม่ จับมือแล้วจูงไป เดี๋ยวก็ค่อยเดินไปตามหลัง ต่อเมื่อมีกำลังแล้ว เขาก็ไปตามลำพังของเขาได้ โดยไม่เกี่ยวกับผู้ใหญ่ ลักษณะของจิตที่ต้องอาศัยธรรมะเป็นเครื่องชักจูง ก็ต้อง เป็นเช่นนั้นเหมือนกัน คอยสังเกต ความรู้สึกของเรา กับอาการ แห่งธรรม ที่เรานำมากำกับกับใจ เช่นอานาปานสติ ให้กำหนดรู้ความสัมผัสของลม สัมผัสมากน้อย หนักเบา สั้นหรือยาว ให้ทำความรู้อยู่เฉพาะนั้น จิตเมื่อทำความรู้อยู่ กับลมหายใจโดยความติดต่อ จะค่อยรวมกระแสของตนเข้ามา สู่ลมนั้นโดยเฉพาะ จากนั้นแล้ว ลมก็จะละเอียดลงไป หรือปล่อยจากลมนั้น ทรงตัวเองอยู่ได้ด้วยความสงบสุข นี่วิธีที่จะ ทำให้เห็นผลประจักษ์ ในขณะที่ ภาวนา เมื่อเราทำได้ตามที่กล่าวมานี้ ความสงบเยือกเย็นภายในใจ จะต้องมีได้ด้วยกัน ไม่ว่าผู้เริ่มฝึกหัด ไม่ว่าผู้ฝึกหัดมานานแล้ว ถ้าถูกวิธี ต้องปรากฏผลขึ้นมาเป็นความเย็นใจ ผู้จะกำหนดพุทโธ ก็ให้ทำความรู้อยู่กับพุทโธ พุทโธจะ ปรากฏขึ้นมาจากจิตขณะไหน ทั้งขณะที่ปรากฏขึ้นทั้งขณะที่ดับไป ก็ให้มีความรู้อยู่จำเพาะ ความเกิดหรือความดับแห่งคำบริกรรมคำนั้นๆ สติให้มีติดต่ออยู่กับคำบริกรรมของตน เราไม่ต้องสำคัญว่าธรรมบทนี้เป็นธรรมขั้นต่ำ เป็นธรรมขั้นสูง ข้อนี้เทียบกันได้กับยาแก้โรค ยาที่นำมาแก้โรค ขนาดใดที่ถูกกับโรคของเรา ขนาดนั้นเป็นยาที่ มีคุณต่อร่างกายของเรา เราต้องนำยาขนาดนั้นมารักษาเป็นประจำ จนกว่าว่าโรคจะมีความเปลี่ยนแปลงไป หรือหายไป เราจึงจะหมดความจำเป็นกับยาขนาดนั้น เพราะยาขนาดใดไม่ถือว่า เป็นขนาดที่ต่ำหรือสูง คุณภาพของยานั้นเพื่อจะแก้โรคเท่านั้น ลักษณะแห่งธรรมทุกบททุกบาท ก็ว่ามีนัยยะเช่นเดียวกันกับยา ไม่ว่าพุทโธไม่ว่าธัมโมไม่ว่าสังโฆ ตลอดถึงอาการแห่งกาย ทั้งภายนอกทั้งภายใน ทั้งสภาวะ อื่นๆเมื่อเรานำมาพิจารณา เพื่ออรรถเพื่อทำเพื่อถอดถอนตนเองแล้ว สภาพที่กล่าวมานี้ทั้งหมด จะกลายเป็น ยาคือธรรมโอสถขึ้นมาภายในจิตใจ โดยไม่ได้คำนึงถึงว่าสภาพนั้นต่ำสภาพนี้สูงสภาพนั้นเป็นสภาพภายนอกสภาพนี้เป็นสภาพภายใน แต่เป็นสภาพที่จะ แก้ไขจิตใจของเรา ให้เป็นไปเพื่อความสุขความเจริญหรือความเฉลียวฉลาดถอดถอนตนออกได้เป็นลำดับลำดับเช่นเดียวกัน ดังนั้นผู้ปฏิบัติ ภาวนา จึงไม่ควรถือว่าบทธรรมบทนั้นๆหรือบทนั้นเป็นธรรมสูงบทนี้เป็นธรรมต่ำ สิ่งที่ เป็นเครื่องผูกมัดจิตใจของเรานั้น ให้ถือว่าเป็นส่วนต่ำเสมอไป ที่เราจะถอดถอนออก ให้หมดจากจิตใจไปได้โดยอุบายหรือวิธีต่างๆตามแต่ความแยบคายของผู้นั้นจะนำมาปฏิบัติต่อตนเอง นี่เป็นหลักสำคัญสำหรับผู้บำเพ็ญ ศาสนธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า สามารถจะยังผลให้ประจักษ์แก่ผู้บำเพ็ญ โดยไม่ ไปรออยู่ ข้างหน้าข้างหลังที่ไหน ขอแต่ว่าเราบำเพ็ญ ตัวเหตุลงให้ถูกต้อง ผลจะค่อยปรากฏขึ้นมาเป็นลำดับ ตามกำลังแห่งเหตุที่เราได้ทำไว้มากน้อย ให้เราคิดดูเช่นพระพุทธเจ้าของเรา ก็ไม่ปรากฏว่าพระพุทธเจ้าเคยไปชมพระนิพพานมาก่อน ความบริสุทธิ์ของใจ พระองค์ท่าน ก็ยังไม่เคยมีมาก่อนเลย และไม่มีใครแนะนำพร่ำสอนพระองค์ท่านไว้ว่า นิพพานอยู่ที่ไหนหรือนิพพานมีลักษณะเช่นนี้ ความสิ้นสุดแห่งทุกข์จากใจเป็นเช่นนั้นเช่นนั้น ไม่มีใครจะสามารถชี้ช่องบอกทางพระองค์ท่านไว้เลย แต่เมื่อพระองค์บำเพ็ญให้ถูกตามหลักของธรรมชาติที่มีในพระองค์ท่าน เป็นลำดับไปแล้ว ก็ทรงรู้เห็นได้ เป็นระยะระยะ จนกลายเป็นความบริสุทธิ์ขึ้นมา และท่านกล่าวไว้ใน ปัจจัยการ คืออวิชชาปัจจยาสังขาราก็ดี ธรรมที่กล่าวนี้ ไม่ใช่จะอยู่ในพระพุทธเจ้าพระองค์เดียว แท้จริงอวิชชาปัจจยาสังขารานั้น เป็นประวัติของเรื่องจิตใจ พวกเราทุกๆท่าน ความเป็นมาที่เกี่ยวเนื่องกับอวิชชาเป็นเจ้าเรือนนั้น ต้องพาให้วกเวียนท่องเที่ยว เช่นเดียวกันหมดทุกรูปทุกนามบรรดาจิต ที่มีความรู้สึกตัวอยู่ ไม่ว่าสัตว์ไม่ว่าบุคคล จะต้องดำเนินตามแนวทางของอวิชชาด้วยกัน ฉะนั้นคำว่าอวิชชาเพียงคำเดียวเท่านั้นจึงกระเทือนไปหมด ทั้งโลกธาตุ ไม่นิยมว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคล อินพรหมเทวบุตรเทวดาที่ไหน เพราะท่านเหล่านี้ เป็นผู้มีอวิชชาอยู่ด้วยกัน และธรรมะที่จะนำมาแก้อวิชชานั้น ก็คือเรื่องของความเพียร ตามที่เคยได้กล่าวไว้แล้ว เช่นเราเพียรภาวนา เดินจงกรม เพียรพินิจพิจารณา ในธาตุในขันธ์ในอายตนะแยกส่วนแบ่งส่วนออกให้เห็นชัดในสิ่งเหล่านี้ ก็เพื่อจะ ให้เห็นเรื่องของอวิชชาคือความรู้ไม่แจ้งชัดของพวกเรานั่นเอง อะปฏิเสธ วิแปลว่าแจ้ง ญาแปลว่ารู้ มีตามปริยัติ เอาญาเป็นชา วิชาแปลว่าความรู้แจ้ง อวิชชารู้แต่ไม่แจ้ง แต่ว่าไม่รู้ก็รู้อยู่ด้วยกัน แต่ไม่รู้แบบวิชาล้วนๆมีวิธีจะบำเพ็ญเพื่อจะรู้แจ้งในส่วนเหล่านี้ จึงจำเป็นที่เราจะต้องอบรมเริ่มต้นแต่ เห็นความสงบเยือกเย็น